ไอ้ขอทนายแก้ตัวนะคะ
ได้พี่ผมขอนั่งกินก่อน
มันมี skin อะไรไหมนะทนายกู
มีดบอล
โอ้ skin ทนายไม่มีอะไรเลย แดงปากกาหลัง
แดงปะการัง
ก็ชื่อมันชื่ออย่างงี้ แดงปากกาหลัง
แปลกๆแดนปะการังหรือแดงปะการัง
แดงแดง
แดงปะการังนี่เป็นไงชื่อสีอะ
ชื่อสี
เขาเขาแปลชื่อสีมาตรงตัวเลยแบบแบบว่า Red Coral อะไรเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
พอแปลเป็นไทยมันก็เลยเป็นแดงปะการัง
แดงปากกาหลัง
ชื่อเหมือนแบบว่าความรู้สึกแรกที่ผม ได้ยินผมรู้สึกเหมือนแบบ ฉายาจิโกอะไรอย่างงี้
ฉายาจิโกะเยอะเอ๋ย ก็จิโกะจริงๆนะ ไหนดูสิ
สิ่งแรกที่คนสวดควรพึงกระทำคืออะไรครับ
อ๋อ นี่ไง โอ้โหพอเปิดแล้วเห็นเลยเห็นฮันเลย
อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงข้างหน้าเออกูจะพูดยังไงดีวะ
พี่พูดอย่างเงี้ยอยู่ข้างหน้าพี่
มึงอยู่กับกูใช่ไหม นี่เอ้าไม่ใช่นี่ไข่วะเดี๋ยวไม่ใช่มึงด้วย
ไม่รู้
เออไม่รู้ว่ะคี
อยู่ใกล้ผมอยู่ใกล้ผม
โอเคสู้
มันไปดูจุดที่ผมรื้อเก้าอี้แล้ว
ๆโอ้ยขี่มันหมอบอยู่อยู่อยู่ไกลอยู่อยู่ไกลอยู่
มันมันอยู่ไกลผมแต่มันอยู่ใกล้ผมไงอยู่ไกลพี่อยู่ใกล้ผม
<laughs>
พี่พี่ไม่ช่วยอะไรเลย
ทำใจนะน้อง เออไอ้สมุดทนายก็ดีเหมือนกันนะตอนนั้นใช้ไม่เป็น ผิดที่ฉันเอง
ไม่อยู่กับผมแล้วนะหายไปแล้วผมไปรื้อเก้าอี้เรียกความสนใจ
อยู่กับหมออยู่กับหมอ เฮ้ยทำไมหัวใจกูเต้นแรงเฮ้ยอยู่กับกู
เฮ้ย มันเป็นจังหวะรักไง
จังหวะละเขาต้องรักกูตอนนี้กูเป็นทนาย
พี่เป็นทนายหัวใจได้ป่ะ
อ๋อแล้วไงมันไล่จิตรกร
จิตรกรเขาต้องการวาดรูปใส่ให้เขาหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่ะ
เขาเขาเอาจิตรกรไปวาดรูปให้ชัวร์
อาจจะใช่ต้องการจิตรกร
เอาจิตรกรไปแล้ว
<laughs> เขาไม่มีเงินจ้างอะไรต้องอุ้มไป
หมอหมออะไรจะไปช่วย
แน่นอน ส่งคนหน้าแปลกไป
อืมเพื่อนร่วมทีมน่าแปลกอะไรพี่โอ้โห
พูดผิดพูดผิดคนแปลกหน้าคนแปลกหน้า
โอ้โหหนักกว่าเดิมอีกพี่ ดีดีขึ้นมานิดหน่อยแล้วกันนะดีขึ้นมานิดหน่อย
<laughs> เออต้องดีขึ้นดิวะ
ผู้ล่าวางดวงตา ของฉันมันมืดมิด
ทำไมกันแบบว่าที่ผมไม่ได้จอดไม่ได้วะ เอ้าเราทำไมมึงเก็บปอแทนเราทิ้งจิตรกรไปเลยเหรอ ขี่ตามมึงแล้วไม่ช่วยแล้ว ฝากด้วยนะแบทถั่ว
ใช่ แบทถั่วผมไม่ได้ชื่อแบทถั่ว
เอาวะอ๋อเลขามาอ๋อโทษโทษโทษ
ไล่พี่เหรอ
ใช่มันมาหาพี่แหละ
ทำไมจิตรกรเขายืนนิ่งอะ
ไม่รู้ มันมาหาฉันแล้ว มันมาหาฉันแล้ว
เพื่อนเขาปิงเก่งจัง เพื่อนก็ดีแล้ว
อืม มันมาหาฉันแล้ว มันมาหาฉันแล้ว
พี่ผู้ล่าเขาปักวอร์ด
ผู้ล่าปักวอร์ดแล้ว
ปักวอร์ดปักวอร์ด
ผู้ล่าปักวอร์ดแล้ว
<laughs> พี่พี่จะพูดเป็นบอทเลยอะ
<laughs> ผู้ล่าปักวอร์ดแล้ว
<laughs> อะไรเนี่ย
<laughs> ผู้ล่าช่วยกูด้วยกูจะตีแตกแล้ว
โดนไล่อยู่เหรอ
โดนไล่อยู่ไง
อืมผู้ล่าปักวอร์ดแล้วไง
ผู้ล่าปักวอร์ดแล้ว
เดี๋ยวผมไปยืนตรงวอร์ดเลย วอร์ดหมดนะ
โอ้ผู้ล่าอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้
อยู่ใกล้ผมเนี่ยอยู่กับผมเนี่ย
เอาเหรอ โอเคผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายแล้วระวังรอบตัวให้ดี
ให้ผม
กูเลยยังชอบ ทำให้กูไซโคทำไมเนี่ย
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
โอเคสวยสวย
อืมมาใหม่แล้วพี่
โอเคสวยสวยสวย
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยไปหาพี่แล้ว
ไม่มันไม่ใช่มันไม่ได้หาพี่มันไม่ได้หาพี่
เนียน ผมเนียน ผมเนียนผมเนียน
สบายใจได้น้อง
กูเป็นตัวช่วยนะแต่จุกแว็บหนึ่ง หรือเก้าอี้แล้วก็ไป
ไม่ กูเดี๋ยวตัวปั่นเดี๋ยวกูกูหลอนอยู่เมื่อกี้กูลาปักวอร์ดเลย คิดพอพอมาคิดย้อนหลังกูพูดอะไรของกู
บอกอยู่ว่าพี่อะไรพี่อะไรอะ
คือสมองกูกูต้องคิดไงว่า กูจะหนีไปยังไงดีวะแล้วพวกมึงก็ชวนกูคุยกูก็อยากจะคุยกับมึงอะ โคตรเดียวเลย
เขาจะไม่ไล่ผมเลย
มี เออไปหาหมอแล้ว
หรือผมเก่งเกินไล่ไม่ทันไม่ใช่หรอก
ดูทรงราคาจะต้องการแค่หมอกับจิตรกรแหละ
อยากได้รูปวาดขนาดนั้นเลยเหรอ
ทนายคนสวดไม่ได้สำคัญขนาดนั้นไงมึง
พี่โอ้โห
โอ้อีนะแป๊บหนึ่งกูต้องถอดรหัสให้ถึงร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อเคสของกู
ด้วยเคส
quest quest โอ้โหโอ้โห
เคสอะไรพี่ case study
เอ้าใครมาแย่งกูถอดวะเนี่ย มันจะดับไหมว่าถ้าเราถอดรหัสประตูเนี่ย
หรือเก้าอี้ล่อผีอยู่
วิ่งมาแล้วจ้าวิ่งมาแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว ตึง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 เฮ้ยใครเสียงอะไรวะอ๋อเสียงกระรอกเสียงสัตว์เลี้ยงกูแล้วเนี่ยมึงทำกูตกใจไอ้กระรอกน้อยเอาวะสุดท้ายเขาก็ได้จิตรกรอยู่ดีเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
<chuckles> เก้าอี้มันพัง เก้าอี้มันพัง
เขากำลังพยายามอุ้มอยู่ดิ้นแดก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 
ไปไหนแล้ววะ มองไม่เห็น
นั่นไง
อ๋อ เห็นแล้ว ช่วยเอง
เอาวะ
ช่วยเอง
คนต้องรอดไปด้วยกันตาแดงไหม
ไม่รู้
ดูทรงแล้วไม่เหลือเออฟองสบู่แตกอืมยุคนี้มันยุคฟองสบู่แตกอุ้ยไม่รอดละไปวิ่งเลยกับฐานกับฐาน
แดง กับฐานที่บ้านครับ
วิ่งมาเลยวิ่งมา
บาโววันกำลังไป
ตามมาครับเร็วๆทำไมแม่กูอยู่คนเดียวเดี๋ยวเพื่อนไปไหนหมดโอเควิ่งตามกูหลังกูมาตามมาตามมา
ผู้ล่าได้มาอยู่ใกล้ผมแล้ว คุณเน็ก
ไหนใกล้แล้วจริงๆด้วย
ออกไปแล้ว ตอนนี้ลดระยะไปแล้วเหมือนหมอเขา
มันมาหาหมอมันมาหาหมอมันมาหาพวกกูประตูฝั่งนี้คี
ใช่ ผมเข้าใจ
ในระบบ
ประตูเปิดแล้วหรือยัง ยังไม่เปิดอย่างนั้นเหรอ
ออกไปแล้วลาก่อนคีมันต้องรอดเดี๋ยวกูไปเชียร์มึง
ประตูคนละฝั่งอย่างนั้นสินะ
ใช่เลย
อย่างนั้นผมจะเปิดประตูฝั่งนี้แล้วกัน
เอาให้ได้นะครับคุณคีคุณคือความหวังของหมู่บ้าน
เอ่อ หันมาสิ่งที่ผมก็คือจะทำก็คือผมจะยืนนิ่ง
เฮ้ยเอาว่ะคีรอดแล้วโอ้ประตูยังเปิดไม่สนิทรีบเอาตัวออกเลยโคตรสุด
ๆยืนนิ่งสู้ ต้องรอเปิดสนิททำไม เปิดสนิทคืออะไรพี่ มันไม่ใช่ปิดสนิทเหรอ
<laughs> ไปเลยก็เปิดจนสุดอะ <laughs> เปิดสนิทโอ้ยพจนานุกรม
มันหยัดเพิ่มไหม
ไม่ไหวแล้วภาษาไทยนั้นใช้ยากจริงว้าวทนายผ่านแล้ว
โอ้นี่ฉันรู้สึกว่าฉันทำอะไรน้อยมากเลย แต่แต้มฉันมากกว่าพี่ชายของฉันอย่างนั้นเหรอ
นี่เจ๊จะคิกเตอร์ฉันอย่างนั้นเหรอ
มากกว่ากันหนึ่งร้อยเลยนะ ฉันรื้อเก้าอี้เยอะไงล่ะ
ไป ครบแล้วรางวัลสองเท่ากูพอใจแล้ว
พี่กำลังจะบอกว่าพี่จะพอแค่นี้สินะ
yes บ๊ายบายนะคะ